คอลัมน์คันปาก ลุงฮุนติดโซเชียล สมัยนี้การเมืองต้องแซ่บต้องไว ต้องมีดราม่า แต่ถ้าจะให้ยกมงให้ใครในเรื่องปั่นโซเชียลมีเดีย ต้องสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา ที่ผันตัวจากผู้นำมาเป็นนักเลงคีย์บอร์ด โพสต์ Facebook แซะไทยไม่ยั้ง แถมล่าสุดโยงดราม่าเตียงสีชมพู ทำเอานายกไทยแพทองธารชินวัตรถึงกับต้องนั่งเกาหัวว่า ลุงฮุน เอาอีกแล้วเหรอ เรื่องเริ่มจากคลิปเสียงหลุด 17 นาที ที่ลุงฮุนยอมรับว่าแอบอัดตอนคุยกับนายกอิ๊ง แถมใจป๋าส่งต่อให้ทีมงาน 80 คนฟัง อ้าวลุง นี่การทูตหรือรายการเมาส์มอย พอคลิปหลุดลุงก็ไม่ยอมจบ โพสต์ Facebook ขู่ปล่อยคลิปเต็ม ถ้าฝั่งไทยกล้าวิจารณ์ว่าไม่มืออาชีพ เอาเลยลุง แบล็กเมลแบบนี้ ละครช่องน้อยสีหลากสียังต้องยอม แต่ที่พีคสุดคือดราม่าเตียงสีชมพู ที่ฝั่งลุงฮุนโพสต์รูป ตอนเปิดบ้านรับการมาเยือนของนายกอิ๊ง พาทัวร์ห้องนอนที่ทักษิณชินวัตรผู้พ่อ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้อา เคยมาพักในคฤหาสน์หรูของตระกูลฮุน ใจกลางกรุงพนมเปญ ทำชาวเน็ตเดาว่านี่คือการขุดคุ้ยปมส่วนตัวของผู้นำไทย ที่ลุงฮุนหยิบมาเล่นเป็นมีมการเมือง เตียงสีชมพูกลายเป็นโค้ดเนมใหม่ที่ทำเอาทั้งอาเซียนขำกลิ้ง แต่ฝั่งไทยนี่น่าเสีย เพราะลุงไม่แค่แซะ แต่เหมือนโยนระเบิดควันใส่เลย ไม่พอ ลุงยังโพสต์เยาะเย้ยว่า ถ้าไทยหยุดขายน้ำมันให้กัมพูชา PTT ก็เจ๊งเอง อือหือ นี่สงครามจิตวิทยาหรือแค่คันนิ้ว แถมเปรียบไทยเหมือนรัสเซียบุกยูเครน เรียกไทยก้าวร้าว ชวนนานาชาติกดดันให้ไทยไปศาลโลกเรื่องชายแดน ใจเย็นๆนะลุง ศาลโลกไม่ใช่กรุ๊ปแชท UN ที่ลุงจะแท็กเรียกหาพวก ฝั่งไทยก็วุ่น นายกอิ๊งต้องออกมาแก้เกี้ยว บอกคลิปนั้นแค่เทคนิคเจรจา อ้าว เทคนิคอะไร ถึงเรียกแม่ทัพภาคสองว่าฝ่ายตรงข้าม ส่วนปมเตียงสีชมพู ทีมงานถึงกับเงียบกริบ คงกลัวตอบแล้วลุงฮุนจะโพสต์แฉต่อ ชาวเน็ตไทยก็ไม่ยอม ลุยคอมเมนต์ถล่ม Facebook ลุง จนลุงต้องบล็อก IP ไทยซะเลย อ้าว สงครามไซเบอร์ชัดๆ แต่ล่าสุดยกเลิกการบล็อก ปล่อยให้คนไทยจอดรถทัวร์เต็มที่แล้ว ต้องยอมใจลุงฮุนวัย 72 ยังไฟแรง โพสต์แซบจนเหมือนเด็กเจนซี ถ้าลุงเปิดคอร์สสอนโซเชียลมีเดียคงเต็มที่นั่ง แต่ลุงครับ เรื่องชายแดน เรื่องเตียงสีชมพู มันไม่ใช่แค่โพสต์แล้วจบ ไทยเขมร พี่น้องกัน มาคุยกันดีๆ ดีกว่าปั่นดราม่าบน Facebook ไหม หรือลุงจะบอกว่าโพสต์ก่อน ดราม่าทีหลัง